โอเคครับก็มาแล้วนะครับสำหรับตู้ผู้อาวุโส7นะครับก็จริงๆก็เลทไป1วันนะหลังจากที่เรารอกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นี่ครับ แสงศูนย์พระอาทิตย์ไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในตู้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างในตู้นี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นตัว SSR นะครับก็จะการันตีอยู่ที่300โลนะแล้วก็จะมี ของรางวัลการันตีนะครับที่30 45แล้วก็70ก็จะเป็นบัตรสุ่ม SSR นะครับอันนี้ โดยจะมีให้เลือกระหว่างบัตรสุ่มนะครับกับธงที่เอาไปสุ่มจิตวิญญาณนะครับอันนี้ แล้วก็ที่120นะ อันนี้ก็จะเป็นที่อัพ ห่วงสีลุงนะครับนั่นก็คือไอเทมใหม่นะครับก็ที่เป็น ที่เอาไว้เพิ่มพลังวงแหวนนั่นเอง แล้วก็ ในกล่องนี้นะครับจะมีกะโหลก3ดาวด้วยเหล็กก้านะครับรวมถึงธงสีแดงธงสีแดงเนี่ยรู้สึกว่าจะเอาไว้สุ่มตัวละคร จิตวิญญาณระดับ SP นะครับแล้วก็มีแก่นสำคัญให้เลือก กล่องนี้ แน่นอนว่า หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นชิ้นนี้กันนะครับ แล้วก็ที่190โลเนี่ย โอ้โห เป็นกระดูกเฉพาะของถังเลี่ยนะ ต้องบอกว่าใครที่ ตัวน้อยนะครับผมแนะนำเลยว่าให้เอากระดูกไว้นะครับที่190โลนะแนะนำเลยนะครับอันนี้คือแบบจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าตัวถังเลี่ยเนี่ยเราต้องใช้กันยาวๆแน่นอน โอเค แล้วก็มีบัตรสุ่มนะครับแยกสายตามนี้เลยนะ แล้วก็ที่300โลครับก็จะเป็นที่ อัพตัวไอเทมวงแหวนนะครับขึ้น1ดาวแดง แล้วก็มีกระดูกให้เลือกโอ้โหกระดูก4ดาว เหล็กก้าโอ้โหคือแบบของดีอ่ะ เนี่ยมีเหล็กก้าคือถ้าเกิดใครไม่เลือกนะ ไม่เลือกไอ้ตัว อันเนี้ยแต่ผมคิดว่าคงไม่มีนะครับ เลือกอันนี้นี่คืออย่างคุ้มเลย อ่ะไม่เป็นไรครับเหล็กก้าก็เดี๋ยวค่อยไป หาจากกิจกรรมอื่นๆได้นะครับ เลือกอันนี้แหละครับดีแล้วมา อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็ในตู้นี้นะครับ ตัวละครมีตัวละครอัปเดตเพิ่มไหม มีนาลีครับ ตู้นี้มีนาลีนะครับ แต่ว่าไม่มีม้าน้ำนะ ไม่มีม้าน้ำนะครับ แต่ว่าในบัตรใบนี้มีม้าน้ำครับ อ่ะโอเค ใครที่กำลังจะสุ่มก็ ไม่มีม้าน้ำนะครับ อด อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไป ที่10 โลแรกก่อนแล้วกัน มา ปึ๊บ รอบแรกนี่ออกเลยไหม โอเคครับ โหฟ้าล้วน อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงก่อน มาต่อ
想探
ตอนนี้นี่ใช้ถังเฉินอยู่นะ เอาท่านปู่นะครับ เอาท่านปู่ปู่เฉินเนี่ย มาเรียก ถังเลี่ยนะ อุ้ยโอ้โห รอบที่2ทองออกเลยครับ แต่เป็นอาจารย์เอ้อหลงนะ อ่ะต่อ ฮึบ โอ้ my god
冰
ม่วง
雪。
3ตัวไปเลยฮะ ฮึบ ต่อเนื่องครับ เอ้ยทองออกอีกแล้วโหทองออกแบบรัวเกิน อะไรอ่ะ ปู่ใบ <laughs> หลุดเลทแล้วครับ2ตัวแล้วนะ
听说求贤若渴，
โอ้ย นี่ก็ท่านปู่นะแต่ว่า
我也如此。
ปู่นี้ผมไม่เอา <laughs> เยอะเกิน อ่ะต่อเลยแล้วกัน แต่ละตัวนะหลงงี้ปู่ใบอย่างงี้มาทุกงานฮะ ครับไปแบบกดข้าม ฟ้าล้วนแบบนี้รอบนี้ โอ้ย คือ
听说
2ตัวแล้วนะ
求贤若
<laughs> จะมาอะไรนักหนาครับเนี่ยโอ้โหปู่ใบ
渴，我也。
มาถี่เกินเดี๋ยวนะ อ่ะ70โลพอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปสุ่ม บัตรใบนี้ก่อนแล้วกันนะ แน่นอนว่าบัตรใบนี้ อ่ะโอเคครับ บัตรอยู่ไหนเอ่ย นี่ มาครับตัวแรก มาเลยนะถังเลี่ยจบไปครับ ผู้อาวุโส7ตึงๆ ตัวแรก เฮ้ย โอ้โหออกจริง <laughs> ของจริงครับออกจากบัตร มาแล้วครับ ถังเลียไอ้ถังเลีย <laughs> ถังเลียแปลกๆจริงๆมันถังเลียไหม อ่ะโอเค ได้มาแล้วโอ้โห เอาละ เปิดกัน ต่อเนื่องเลย เอาละครับคือบัตรใบนี้ผมว่าคุ้มนะ เอาไว้ลุ้นพวกม้าน้ำด้วยนะครับเนี่ยฮะ มีม้าน้ำนะเพราะว่าม้าน้ำผมเนี่ยยังดาวไม่ตันเลย มา โอ้โหปูกระบีโอเคเลยครับ ถือว่าเป็นตัวที่ ยังขาดดาวอยู่นะพอดีเลย เยี่ยม เอาละรอบสุดท้ายครับ โอ้ย เฮ้ยไก่แท้ด้วย โอ้ยโอเคเลยครับ คือ ได้ตัวที่แบบว่า ยังไม่ได้เลยเหรอไก่แท้เนี่ย
光明与黑暗
ไก่แท้หัวอู่ผมยังไม่ได้เหรอ
就像一枚硬币。
อ๋อ
准备好为我燃烧了吗？
โอ้โห4ดาวลุ้งไปแล้วครับโอเคถือว่าได้ใช้งานนะแต่ละตัวที่ออกมาเนี่ยรวมถึงปู่กระบี่ผมเนี่ยก็ น่าจะขึ้นได้อีก1ดาวแล้วนะเนี่ย
唯愿着一袭单衣，仗剑走天涯。
เอาละ3ดาวแดงเรียบร้อยครับ โอเคมา จากนี้ก็เราจะเข้าสู่ตู้ วงแหวนครับยาวๆ รัวๆ โอ้โหฟ้าล้วน กดข้าม ม่วง มาแล้วครับรอบนี้มาแน่นอน เฮ้ยฟ้าล้วนแบบนี้ต่อเนื่อง อะไรอ่ะ ไก่แท้หมาลม อ่ะก็โอเคครับถือว่า ไอตัวดาวไก่แท้ผมก็ยังไม่ตันนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะครับ เป็นถังห้าวดีกว่าฮะ มา ถังเรียกเนี่ยต้องใช้ถังห้าวหรือเปล่าเอามาเรียก
想探寻。
มาครับ อือหือ อือหือ โอ้โห ตัว SR แบบว่าแทบจะไม่ออกเลยอะ โอ้ยเราเป็นตัวนี้อีก <laughs> พอได้แล้วไหมครับ
令狐家族。
ฮะ ท่านมังกรฮะ โอเคครับ คือรู้ว่าเท่ฮะ โอเค แต่ว่าพอก่อนนะครับ ปู่ใบก็พอก่อนนะ เบาได้เบานะฮะ <laughs> มาแบบ แต่ละตัว ฮึบ โอ้โห อาอินอีกแล้ว อื้อหือแบบว่า
兰草平生无归处。
SR ออกแบบ ออกเยอะนะ ผมว่าออกเยอะนะ แต่แบบ มันมีแต่ตัวที่แบบว่า ไม่ได้ต้องการแล้วอะ <laughs> พอก่อนไหม โอ้โห SR ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 6 ตัวนะ ตอนนี้เราก็มาประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ เกินครึ่งทางแล้วนะ มาต่อครับ เฮ้ย SR ไม่มาเลย เฮ้ย โอ้โห โอเคครับ ก็ได้เป็นวงแหวนแสนปีแล้วนะ แล้วก็มี
我永远。
ปักเป้าด้วยครับ ครบเลยฮะ อ่ะ โอเค ได้แหวนแสนปีมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ปักเป้ามา น่าจะขึ้น1ดาวแดงแล้วไหมปักเป้ารอบนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็ต้องการดาวอยู่เหมือนกันครับ ใช้ได้อยู่ครับโลนี้ 210 โลครับ ผู้โส7แบบว่ามาแค่ตัวเดียว ตึงๆ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่า เอาถังซานลูกรักนะฮะ มาเรียกท่านอาวุโส7นะสำนักเดียวกันหมดเลย
今天。
มาครับ คนตระกูลสำนักถังต้องมาแล้วไหม รอบนี้ ขออีกสักตัวหนึ่งเถอะ โอเค ไม่มาจริงเหรอ ฮะ ถังเลี่ย อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ โอ้โห ค่าโชคอย่างเยอะ แล้วคือ SR ออกค่อนข้างน้อยปะเนี่ย ผมว่าไปทางน้อยแล้วครับเนี่ย รอบเนี้ย มา อีกทีนึง รอบนี้นะครับ ออกแน่นอน 1ทองต้องมาละ โอเค โส7เอ้ย โอ้โห ไก่แท้หูเลยหน้า ก็โอเคครับ ก็ถือว่ายังได้ใช้นะ อ่ะ ต่อเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรครับ รอบนี้ ต่ออีกรอบนึง โอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ย 280 ครับ อีกรอบนึง ออกไหมเนี่ย คือแบบตู้นี้แบบตัวเกลือเนี่ย เยอะเกิน 1ทองครับ มา นั่นคือ โอ้โห โอเค ปักเป้าครับ ถือว่ายังได้ใช้อยู่นะ ปักเป้าอ่ะ โอเคเลยครับ มา สวยงาม แล้วก็ กดอีก1ทีก็จะครบแล้วนะครับ ที่ 300 โล แล้วก็ไม่น่าจะไปต่อนะครับ เพราะว่าค่าโชคเนี่ยน่าจะน้อยนะครับ ถ้าไม่ออก SR ก็คือปล่อยเลยครับ โอเคครับ จบ 300 โลครับ แบบไม่ไปต่อนะ ค่าโชคน้อยครับ ทิ้งได้นะครับ ค่าโชคประมาณนี้ อ่ะ โอเค รับของก่อน นี่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูไอเทมใหม่นะครับ ซึ่งเป็นไอเทมวงแหวนนะ รอบนี้อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ผมเลือกก่อนเลย หินเสียงเสน่ห์ครับ อันนี้นะ โอเค แล้วก็อันนี้หินลมหายใจมายาครับ แล้วก็อันนี้เป็นกระดูกนะ ถังเลี่ย อย่าเลือกผิดนะครับ ดูดีนะ โอเคครับ มา เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าที่อัพอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้นะผมแนะนำให้ทุกคนนะครับ มีติด ID ไว้นะ ต่อให้เป็นระดับสีม่วงนะครับ ก็ต้องซื้อติดไว้นะ เป็นของที่ค่อนข้างดีเลย ไป ดาวทอง โอเค อุ้ยพลังขึ้นมา 300,000 ผมดูก่อนนะว่าดาวทองเนี่ยบวกอะไรบ้าง
高风黑暗，
我的出。
信徒们的祈。
บวกมา 0.9 หรอ อุปกรณ์วิญญาณบวก 0.9 บวกน้อยจัง ผมว่าจริงๆอ่ะ มันตึงที่ดาวแดงแน่ๆเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมอัพขึ้นดาวแดงแล้วกัน ขึ้นมาเท่าไหร่ แต่พลังขึ้นเยอะอยู่นะ 300,000 ครับเมื่อกี้ ไป 300,000 เหมือนกัน โอเคครับมา
光明与黑暗。
ขึ้นไปเท่าไหร่เอ่ย 1.4% เหรอ ทำไมมันน้อยๆจัง หรือว่าผมต้องไปอัพข้างในก่อน นี่ โอ้โห มาแล้วครับ ถังเลี่ย อ่ะ โอเค สายใยมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ฮึบ อีกทีหนึ่ง 130,000 300,000 อุ้ย ขึ้นเป็นล้านเลยครับ พลัง
光明与黑暗。
我的出现。
<laughs> รอบนี้ผมดูก่อนนะ ก็อุปกรณ์วิญญาณนะครับ บวกไอ้ตัว บวกตัว status วงแหวนนะครับ ประมาณอยู่ที่ 1.4% นะ
光明与黑暗。
ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าแรงขึ้นเยอะเหมือนกัน แต่มาดูตัวเลขแบบน้อยๆผิดปกติ หรือว่าผมอ่านผิดหรือเปล่า 12 เปอร์ 6 เปอร์ อ๋อ บวก 6% นะครับ ของ 24 ก็ถ้าเป็น ATK 24 นะครับ ก็ขึ้นมาอีก 6 เปอร์นะ ก็น่าจะเป็นประมาณ 1.4 หรือเปล่า อ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจฮะ แต่ในนี้มันเขียนว่าบวก 6% นะ แล้วอันนี้คือแบบ 2 ดาวแดงคือแบบบวกอีกเท่าตัวนะ 12% อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกันนะ สำหรับไอเทมชิ้นนี้ อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับตู้ผู้โส7น่าจะหมดแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรให้ได้สุ่มต่อแล้วนะครับ ก็ 300 โล มาดูครับว่าเราได้อะไรกันบ้าง
想探
ที่ 300 โลนะครับ ก็ได้ SR มาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัว ได้ SR นะครับ 10 ตัวนะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 30 ไปนะครับ ต่อ 1 ตัวเลย โอเค ประมาณนี้รู้สึกว่า ไอ้เมืองซันจีเนี่ย ปูใบเนี่ย ออกเยอะมาก เกินไป อ่ะโอเค ก็300โลนะครับได้ SR 10 ตัวนะครับแล้วก็ได้วงแหวน1วงนะแล้วก็ถังเลี่ยเนี่ย1ตัวไม่การันตีก็เหมือนการันตีนะครับแต่ยังดีที่ได้วงแหวนมา โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย